ไม่ว่าจะเป็น หกสิบหก ที่เขาก็โปรในเรื่องการแข่ง e-sport มากๆรวมไปถึง โอ ดี ซี ที่ก็ในเมืองนี่ก็อยู่กันอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนกันนะครับสำหรับ
อืม
โอ ดี ซี
เห็นเป็นสูทสีดำด้วยนะ ถ้าล่าสุดที่เห็นเป็นสูทสีดำนะครับผมโอดิซิสนะครับอ่ะก็มา
อ่า
โอดิซิต้อง
รอดูครับว่า
โอดิซิแข่งเสร็จต้องมาจ่ายเงินสามเอ็ม
เอาเวจีครับผมจะแก้เกมมายังไงให้รูปแบบเกมนะครับผมมีความ
กูในเมืองอีกไอ้เหี้ย แข่งเสร็จต้องมาใช้เงินผมด้วยนะในเมืองอ่ะ
ตึงนะครับผมมีความเดือดดุเด็ดเผ็ดมันนะครับผมเนาะ
อืม
นะครับก็ต้องรอดูกันนะในฝั่งของโอ
อืม
เอ จี นั่นเองครับส่วนทางด้านของ SMD ครับเรายังคงเป็นที่น่าจับตามองครับผม
อืม
สี่ถึงห้า คนหลักๆครับเป็นทางด้านของคนแรกครับผมโฮปครับไม้คนเดียวในทีมนะครับผมแล้วก็คนที่สองครับเป็นไฮเฟกนะครับผมคนที่สามครับลีโอนะครับผมและคนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ครับ
หลุย
ปัญหาใน fight ครับผมตรงนี้นี่ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าแก้ไม่ขาดผมบอกเลยว่ายังไงงานหยาบแน่นอนฝั่งตรงข้ามยกให้เป็นหลุยนะครับผมหลุยซัวเรสหัตถกรแย้มพิกุลครับ
มาเลย ไอ้หลุยมึงจ้างให้เปล่ากี่บาทเนี่ยมันยอมมึงไม่อยู่เลยเนี่ย
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
เออ
นะครับ
อ่ะ ส่วนทางด้านเวจีก็มีทางด้านอ่า
ตาจมูกเป็นไรสีขาวดมเคมาครับ
วิญญาณนะที่เป็นมือไม้ที่คอยตีคอยคลิเรื่อยๆนะครับ
เวิ้งอยู่เนี่ย
ครับผม
ผมถึงแม้ว่า อาจจะเข้าไปยึดธงลำบากหน่อยแต่ในเรื่องคิวก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอยู่เหมือนกันเอาครับไปดูการแบนเลยครับก็น่าจะไม่น่ามีปัญหานะครับน่าจะต้องไม้สาม ปากฉลามหนึ่งเช่นเดิมนะครับผมซึ่งถ้าปล่อยให้ไม้
มันแบนอะไรบ้างวะเนี่ย
ได้รำได้บรรเลงได้หวด
มาโอ้โหแบนไม้สามอีกแล้ว
ฟรีๆเยอะๆอย่างนี้ไม่ดีนะครับ เอออย่างที่ได้เห็นไกลเมื่อสักครู่นี้นะครับในแก๊งฮิโรชินะครับที่ปล่อยให้โตได้เล่นไม้ถึง
อืม
สี่คนด้วยกันนี่มันเรียบร้อยเลยครับมันลำบากมากๆครับ
ครับผม
ก็ต้องแบนออกไปตามสูตรครับ
โอเคครับก็เหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับผมด่านนี้ครับเป็นด่านสอนอนะครับผมกลางเมืองครับถ้าเกิดว่าแก๊งไหนที่สามารถยึดจุดตรงกลางได้เท่ากับว่าเป็นผลชนะมากกว่าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แบบนี้ดีเนาะมันมัน ผมเห็น
นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว
มันซัวหน่องดีอะแบบเนี้ยมันมันว่ะ
รอดูครับว่าใครจะได้ครองจุดตรงกลาง center ไปนั่นเองนะครับผมสุดท้ายนะครับอยู่ที่การเข้าใจครับผมการ
อ่ะเดี๋ยวต้องรอ
call fight ครับว่าฝีมือภายในวง fight เนี่ยนะครับผมหรือว่าแต่ละทีมเนี่ยใครจะ ทำออกมาได้ดีกว่ากันนะครับผม
อืมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูครับว่า
โทบี้เก่งป่าวะ
พอสลับฝั่งย้ายฝั่งกันมาแล้วเป็นทางด้านอเวจีนะที่จะต้องไปอยู่ด้านบนบ้างเนี่ยอาจจะบุกมาดีแค่ไหนครับ
ตุงอเล็ก บอส ไอฮีรู ไอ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 ฮีรูหรืออารีรูวะ
แล้ว ต้องดูพื้นที่การยืนของปืนด้วยครับแม่แผนที่นี้นี่การยืนของปืนนี่สำคัญเลยถ้าอยู่ในจุดที่ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเข้ามารบกวนไม่สามารถเข้ามาไล่คิวไล่ให้ออกจากพื้นที่ได้เนี่ยเท่ากับว่ายิงฟรี
ลาซ่า
e-sport เลย เป็นการตัดจังหวะทั้งฝั่งตรงข้ามและทำจังหวะให้เพื่อนด้วย สำคัญสุดๆเลยครับ ไปดูกันเลยครับสำหรับวินที่สองคู่ที่สามวันนี้สำหรับเสียไม่ได้กับอเวจีครับ
ครับผมอ่ะมาดูครับ วงไฟตรงกลางนะครับผมสำคัญครับด่านนี้
เฮ้ย
พลาดไม่ได้ครับ พลาดเป็นหลับขยับเป็นกินครับและกัปตันครับผมผู้เก็บทรัพยากรตอนนี้ใน airdrop ใหญ่ครับ นั่งอย่างนี้นี่งัดอยู่นะผมบอกให้ เออเอายังไงครับลีโอก็มาไฮเฟกก็มามีดล้ำที่สุดในจักรวรรดิจักรพรรดินี้ นะครับผมขึ้นรถก่อนเลยไฮเฟกบอก
อืม
นะครับเป็นบะหมี่ครับที่ยืนนิ่งๆรอดูครับผมหรือว่างัดอยู่หรือเปล่าจังหวะนี้
ไอริโอตาย โอ้
และเป็นโทบิครับผมเปิด first blood กับลีโอไปครับ
มันปั๊มยาไม่ได้
อ่าเอา
เอาครับมัวแต่ก้มเก็บมัวแต่ไขอยู่ครับยังไขไม่ทันจบเลยครับโดนตัดออกไปแล้วครับแล้วบะหมี่พยายามจะไขต่อแล้วตอนนี้ทางด้านไฮเฟกบอกแทงฟรีเลยแทงฟรีเลยไขกันช้าไขกันไม่เก่งใช่
หรอก
อุ้ย
ไหมเสียเวลากันไขอยู่ไฮเฟกเก็บไปอีกหนึ่งแล้วคนเก็บได้คือบะหมี่ครับแม่เหลือเลือดน้อยแต่ก็ยังเก็บได้ครับแล้วก็แยกย้ายกันไปครับเดี๋ยวไปดูในธงครับเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วหลุยครับมาแอบซุ่มกับโฮปอยู่ตรงนี้ดูว่ามีใครอยู่บ้างครับ
เออ โอ้
อืมตอนนี้ก็พยายามไม่ประมาทนะครับพยายามรอดักจังหวะรอการรอคนหลุดเข้ามาอยู่ครับแต่ก็ดูยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำไม่มีใครคิดจะบุกเข้าไปในธงของฝั่งตรงข้ามนะครับ
แมปเนี้ยมันจริงเว้ย map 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 ไอ้เหี้ยเนี่ยมันมันนัว <coughs> มันนัวเว้ย
เนื่องจากต้องพยายามยึดโซนของตัวเอง ให้ได้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะบุกไปหาเขา
ครับผมโอเคครับได้มาโซนในจุดตำแหน่งของตัวเองเรียบร้อยครับนี่ครับโฮปครับ
สอนอกลางเมืองน่ะ
นี่ไม้ไม้บ้าของ SMD นะครับผมนี่วงในเขาบอกมานะนี่ไม้ตัวนี้นี่ไม่ธรรมดานะนะครับ
อืม
และก็เหมือนเดิมครับผมไฮไลท์ ไฟว์ เอ็ม ครับผมใน Star Town ครับอย่างหลุยส์ซัวเรส ฟิล์ม นี่มือปืนนี่มือปืนชิวเลยครับวันนี้
เอาละครับฟิล์ม รู้สึกว่าจะได้พื้นที่ที่ตัวเองต้องการที่ตัวเองถนัดแล้วนะครับต้องขยับหาพื้นที่ไปก่อนนะครับกำลังรอคำสั่งของเพื่อนอยู่แล้วเหมือนว่าจะสั่งแล้วครับเริ่มขยับที่ขยับทางขยับ
สบายเลย
มึงซ้อมมวยยังพี่
เข้าไปแล้วครับ ออมไปทางด้านหลังครับแล้วรู้หรือไม่ครับอเวจีว่ามีคนอยู่บนหัวอยู่ตรงนี้ครับ
ดูก่อน
ยังไม่เห็นเอาแล้วมีการไฟท์กันตรงไหนครับลีโอไปตัดนาจาออกไปครับ อยู่ตรง airdrop หรือเปล่าครับเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้ไม่มีชื่อ อยู่ใกล้กันเลยครับน่าจะไปฟัดกันที่ airdrop อยู่ข้างนอกครับ อ่าครับแซกแหลกอ้อมมาอยู่ข้างๆครับ
ชื่อแม่งเท่ว่ะแซกแหลก
รอที่จะพุ่งเหลาเข้าไปเก็บธงเลยครับ
อืม
ครับรอจังหวะอยู่รอจังหวะอยู่ครับไม่มีใครเพียงพล้ำไม่มีใครพลาดไม่มีใครรีบแล้วมีคนเปิดลงไปแล้ววิ่งลงไปแล้วใครเอ่ยใครเอ่ยวิญญาณไม้บ้าอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนโดนยิงตัด้ก่อนครับแล้วเข้าไปถึงธงแล้วโฮปตัดออกไปแล้วหนึ่งครับโอ้โหวิ่งเข้ามาเปิดหน้าเปิดตาเปิดหัวเปิดใจเปิดหัวไปหนึ่งไม้ครับแล้วตอนนี้พยายามเก็บอยู่พยายามเก็บอยู่ยังเก็บไม่ได้ต้อง
วิญญาณ โอ ยฮบ
cancel มาก่อนครับแล้ววิญญาณพยายามไม้สู้ไม้ไม้สู้ไม้โฮปเจอลุมเจอลุมครับวิญญาณเจอลุมทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีเรียบร้อยตีกันไปแลกกันไปแลกกันมายังไม่มีใครคิดยังไม่มีใครโดนต้องเสียจังหวะลงไปแล้วหลุยมาพยายามมาตัดจังหวะครับแล้ว
สวยครบ สวยน้อง
airdrop ใหม่พยายามลงมาครับโฮปพยายามจะติดปิดให้ได้ปิดให้ได้ปิดไม้ให้ได้ไม้ยังแข็งอยู่เขายังอึดอยู่แล้วตีสวนออกไปครับโอ้โหแล้วปอนโดนตัดออกไปอีกหนึ่งครับแล้ววีนอมวีนอมตัดวิญญาณออกไปเรียบร้อยครับวิญญาณไปเกิดใหม่ไม้หนึ่งเดียวของทางด้านเวจีไปเกิดใหม่แล้วธงของทางด้านเสียไม่ได้กำลังจะเก็บได้อยู่ครับกำลังจะเก็บแล้วตอนนี้อเวจี
โดนขี้
บุกมาแล้วโดนสวนไปแล้วกลายเป็นว่าเสียไม่ได้กลายเป็นว่า
เออสวย
counter attack ได้ไปหนึ่งต่อศูนย์ธงแล้วตอนนี้
ครับผมนะอ้าวห้านาทีครับผมก็จะเข้าสู่ห้านาทีหลังแล้วนะครับผมไวเหมือนโกหกจริงเวลานะครับนี่ครับหลุยครับ
แม่งเล่นอย่างลึกเลยอะ
แหมโอ้ย kill feed นี่ขวามือบนนี่แดงก่ำเลยนะตอนนี้ นะครับก็ต้องดูครับดูช่วงจังหวะว่า
เอาครับ
ในข้างตรงกลางเนี่ยนะครับผมเนาะดูช่วงจังหวะว่าใครเนี่ยจะเปิดก่อนกันนะครับจุดนี้ครับใครเปิดก่อนและออกมาภาพดีก่อนผมบอกเลยว่ายังไงก็ได้เปรียบนะครับผม
อืมใช่ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเหมือนว่ามือปืนของทางด้านเสียไม่ได้จะได้ยิงฟรีอยู่นะครับผมเพราะว่าดูจังหวะที่วิญญาณเข้ามาเนี่ยโดนยิงตัดโดนทำลายจังหวะไม่พักเลยครับไม่ได้คิดเลยครับ
ใครเอารถเข้ามาไอ้เหี้ย
แล้วไอ้มีรถไหลเข้ามาโอเครถหายไปแล้วตกใจเลยครับแม่เข้ามาจอดถึงธงเลยแม่อะไรจะส่ง
รถมายังไง
Delivery ขนาดนั้นแล้วตอนนี้มาแล้วครับ โอ วี จี ขอยึดพื้นที่คืนแล้วกันในเมื่อธงกำลังจะ cooldown หมดแล้วแล้ววีนอมยืนขาแข็งเก็บธงอยู่ตอนนี้จะมีใครขัดจังหวะให้หรือไม่แล้วปืนยิงทำลายจังหวะให้ฝั่งตรงข้ามตัดไม่ได้ครับแล้วตอนนี้ซิกสลิกกำลังจะเข้ามาตัดแต่โดนมือปืนยิงตัดสำคัญเลยครับมือปืนตรงนี้แล้วแอนิเมชันตัดไปครับเกมเสียไม่ได้ยังเก็บธงไม่ได้นะตอนนี้ครับ
โอ้ยนอมโดน
อ่านี่ครับปากฉลามกันธงครับผมอย่างอเวจีครับมาครับบะหมี่ยังไงโดนเบิร์ดเข้ามาแบบนี้วงไฟยังเก็บอยู่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
SMD นอนเก็บเนียนๆแบบนี้วินยาร์ดว่ายังไงตีทันไหมแต่ไม่ทันยังได้อยู่ SMD ยังนอนเก็บอย่างต่อเนื่องลุกมาแบบนี้แล้วยิงกดแบบนี้น่าจะเป็นมือปืนจากฟิล์มสเต็ปโหดฟิล์มสเต็ปโหดยิงกดขนาดนี้แล้วยังไงครับเก็บธงมาแล้วเป็น
สวยน้องสวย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 ส่ง
เรียบร้อยครับผมคะแนนขึ้นเป็นสิบครับมือปืนยิงกดให้เก็บธงฟรีครับผมหลุยส์ซัวเรสครับอ่า นักบอลครับผม
เอาครับหลุยส์โซเลสกดเข้าไปแล้วหนึ่งโกฮะรับไปแล้วหนึ่งธงครับกดไปแล้วหนึ่งโกแล้วตอนนี้ทางด้านหลุยส์ก็ขึ้นมาก็คอยตัดจังหวะต่อครับตอนนี้วิกพยายามจะเคลียร์เพื่อนให้เพียเคลียร์ฝั่งตรงข้ามให้หมดนะครับแต่เพื่อนหายไปหมดเลยไม่รู้จะมีใครมาช่วย burst damage ให้หรือเปล่าครับแต่ตอนนี้โดนหลุม สองหนึ่ง แล้วพยายามโฮปพยายามจะ boost แลกกันไปคนละทีเอาเพื่อนมาใกล้ๆแล้วตีร่วงไปเลยครับวิกครับโอ้โหรุมจังหวะนี้สวยงามจริงๆครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยโฮปไอ้สัตว์
ครับผมมาครับเป็นมือปืนอย่างริวนิกครับผมที่หาจังหวะช่วงชั้นในการเล่นครับผมยิงกดแบบนี้โฮปบอกยิงฟรีแบบนี้เดี๋ยวจัดให้เลยขอวันสองสามป๊อกก็พอแล้วนะครับโฮป
โฮปสามร้อยไหม วันสองสามป๊อกวันป๊อก
เอ้ามามามาลุกได้ไหมปืนแล้วเรียบร้อยครับเป็นโฮปครับที่เก็บมือปืนอย่างอเวจีไปครับผม สองสามป๊อกครับเรียบร้อยเลยครับผมเต็มหัวครับ
เอา เอาครับห้า คิวไปห้าคนแล้วครับสำหรับโฮปครับและยังไม่เสียชีวิตไม่เสียเวลาไปเกิดใหม่ด้วยแล้วธงกำลังเก็บอยู่ตอนนี้เสียไม่ได้ใครเข้ามาในวงใครเข้ามาในรัศมีโฮปไล่หัว ไล่ตีหมดเลยครับแหมตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับเพราะว่าธงนี่เก็บได้เรียบร้อยคะแนน้ก็เริ่มห่างเริ่มเปิดโอกาสให้ได้คิวแล้วเอาไปหนึ่งหัวแล้วตอนนี้เข้ามาอีกหนึ่งหัว
โอ ย โอ้ ย
เอาแล้วครับหยุดไม่อยู่แล้วเจ็ดต่อศูนย์แล้วครับแล้วกำลังบ้าเลือดกำลังหิวเลยครับบะหมี่ตัดวีนอมออกไปแล้วตอนนี้รอเลยครับนาจาไปเกิดใหม่เรียบร้อยครับแล้วตอนนี้โฮปกำลังหาอีกหนึ่งหัวแล้วโดนยิงตัดจังหวะก่อนครับแล้วหลุยพยายามชุบเพื่อนอยู่เป็นมือซับที่ดีแล้วกาเซียตัดโทบี้ออกไปบะหมี่ครับสับยำเจ๊ออกไปครับตอนนี้เริ่มเสียแล้วครับทางเราเสียไม่ได้ตอนนี้กำลังไปเกิดใหม่สองสามคนทำให้เกมรุกต้องคอยผ่อนอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้โฮปยังคลั่งอยู่ยังบ้าอยู่เอาไปอีกหนึ่งหัวเอาหลุย
โอ้โห หลุย
โอ้โห หัวหลุยซัวเรสกลายเป็นซัวเรสซะงั้นไปเกิดใหม่ซะแล้วแล้วตอนนี้หัวเข้าไปอีกหนึ่งทีเอ้าโฮปตอนนี้หลับตาตีแล้วครับไม่รู้ใครเป็นใครครับเอาหมดเลยครับตอนนี้แล้วไม้อาเฮียลูอาเฮียลูอีกทีลูอีกทีแล้วโดนตีอีกทีแล้วไปเกิดใหม่ครับแล้วโฮปตี
นักฟุตบอล อุ้ยไม้สูตร ยังไง
โอ้ไอ
อีกที
ปิด
สัตว์
ปั๊มอีกที
เกมไหม
บ้าจัด
ปั๊มอีกที
ปิดเกมไหม
ซ้ำ
ปั๊มอีกทีกำแพงล้วน
อืม
กำแพงเบาโอ้โหมีเฉียวกำแพงตีไม่ตายครับไอ้ลูกแข็งจัดครับโอ้แล้วตอนนี้เริ่มเคลียร์ไปอีกหมดแล้วครับไฟของทางด้านอาเวจีตอนนี้เริ่มเสียเปรียบแล้วครับเพราะเหลือน้อยกว่าอาเฮลูยังขาแข็งอยู่ครับโดนตียังไงก็ไม่ตาย
เอา โอ้ตาม โอ้โหตามรัวๆ
ทางด้านโฮปเริ่มงงแล้วครับเริ่มงงแล้วว่าสักอะไรใส่พระอะไรห้อยอะไรมาทำไมอึดเหลือเกินครับแม่ตียิ่งกว่ากบตียิ่งกว่าลูกอีกครับแล้วอาเฮลูต้องไปเลยครับไม่ไหวครับตูดลายหมดแล้วครับ
แม่งเล่นกันข้างนอกเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ครับผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคนที่ชื่อโฮปนี่นะครับผมจับไม้แล้วก็จับศัตรูได้นะครับผมเขาจะกดจนให้ตายนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณรอดไปได้ถือว่าคุณโชคดีนะครับผมนี่คือโฮปครับมือไม้ของ SMD
สวยมากน้อง
อืมเอาครับก็
ดันกันอย่างลึกเลยเหี้ย
เคลียร์ไฟออกไปได้หมดเลยครับไม่ว่าจะการเก็บธงก็เก็บสบายไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ไฟไม่ให้อเวจีเข้ามาในพื้นที่ของตัวเองได้ โอ้วันนี้ทางด้าน SMD เคลียร์ต้องบอกว่ารวบรัดเบ็ดเสร็จได้ทุกอย่างเลยครับอเวจี ต้องไปทำการบ้านต้องไปแก้เกมมาใหม่เลยครับเพราะว่าตอนนี้เวลาแค่สองนาทีไม่น่าจะทันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็รอดูครับว่าโฮปจะเอาได้อีกแค่ไหนแล้วมีนัวกันตรงกลางนัวกันตรงข้างนอกนัวกันข้างนอกข้างในไม่ทงเทิงไม่สนใจแล้วครับกลายเป็นเทรนนิ่งอีสปอร์ตแล้วครับเข้ามานัวกันอย่างเดียวแล้วครับเอาฮิวเอาความมันกันแล้วครับแล้วมีการตัดกันเรียบร้อยลีโอตัดนาจาออกไปอะไรครับสับนี้ออกไปครับแล้วปอนเอฟโอ้โห
ไอ้เมฆ เทรนนิ่งอีสปอร์ต
แหมปอนเอ็กอะไรเนี่ย
ปอนเก็บเนียนๆสบายๆเอาแล้วโฮปเอาไปอีกหนึ่งคิวครับโอ้โหโฮปตอนนี้กำลังล่าสุดๆครับเริ่มไปที่สิบเอ็ดคิวแล้วครับแล้วยังไม่ตายด้วยนะครับที่สำคัญคือยังไม่ตายด้วยมีเพลเหลือเฟือดูว่าจะไหลยาวแล้วไม้ดวลกับไม้ไม้กับไม้วิญญาณกับโฮปวิญญาณกับโฮปอย่างนี้สวรรค์นี้เสียได้ไหม้เสียไม่ได้ครับเอาไปหนึ่งหัวเลยครับวิญญาณครับไม้เข้าที่หัวเต็มๆ
โอ ย ครับ อย่าปล่อยให้โฮปหลุดไปได้ครับในวงไฟปัญหาเหมือนกันครับถ้าเกิดเจอโฮปเข้ามาฟรีแบบนี้ มาเอาจะมาเชหรือจะมายังไงโฮปปล่อยให้เพื่อนเล่นครับผมอย่างวีนอมครับสับจนตายแล้วเรียบร้อยครับเป็นวีนอมเก็บไปได้และเหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ
อืมหมายมันโหด
โอ้โห ก็เคลียร์ไปทั้งในไฟทั้งนอกพื้นที่เคลียร์ออกไปหมดเลยครับ
เฮ้ยสวยเป็นไร
แล้วเกมที่โอกาสที่จะจบสกอร์ศูนย์สูงมากๆนะครับ
หมามันหอนเป็นเพราะอะไรวะ
แล้วมีแหลมอยู่หนึ่งคน มีแหลมอยู่หนึ่งคนไฮเฟลกบอกว่าทนไม่ไหวแล้วครับ ปากฉลามขอได้เฉิดหน่อย ปากฉลามขอเฉิดหน่อย สองหนึ่งก็มา สองหนึ่งก็มาเรียบร้อยครับแม่เฉิดไปนิดหนึ่งโดนดับซ่าเลยครับ แล้วสลีก็ตัดไฮเฟกตัดหลุยออกไป อย่างเจฟครับไปตัดปอนออกไป เอาพวกเดียวกันนี่ เอาโถกลายเป็นว่าสับตรงข้ามไม่มันสับพวกเดียวกันมันกว่าครับ
ยังไง
สับพวกเดียวกันมันกว่า
แล้วตอนนี้มันนัวกันอยู่ตรงกลางแล้วโฮปยังคิวต่อเนื่องเอาโทบีออกไปลีโอตัด AG ออกไปครับ แล้วตอนนี้ทางด้านธงของ SMD ไหลไป ยี่สิบสี่ต่อศูนย์เลยครับ
ครับแล้วสามสองหนึ่งนับถอยหลังแล้วเป็นอันเสร็จสับครับผมเป็นด้านของ
สวยสวย
SMD เสียไม่ได้ Victory อ่ะโอเคครับทุกคนครับมาดูด้านของ kill feed นะครับผมขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็ม วี พี เนี่ย
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.